คำเตือนกันพลาที่นำเสนอต่อจากนี้ไม่ใช่กันพลาของแท้จากบริษัทบันไดขอให้ผู้ชมรับชมวิจารณญาณเป็นการเปิดประสบการณ์ให้เห็นความแตกต่างระหว่างงานของแท้กับของปลอมหรือบางครั้งเรียกว่า third party bootleg หรือ pirate สวัสดีครับผมโตโร่ Komatsu ครับกับ Komutsu Gundam Channel วันนี้ผมมีซีรีส์ใหม่ของการรีวิวกันพลาใน playlist ที่มีชื่อว่ากันพลา in the Boot <laughs> นำมาเสนอท่านผู้ชมนะครับ เปิดตัวซีรีส์นี้ด้วยกันพลาตัวนี้ครับ Astray outframe D จากค่าย Dragon Momoko ครับ เป็นค่ายจีนที่มีชื่อเสียงมากในเรื่องของการ Copy กันพลาของแท้เนาะไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันของ Metal Build ก็ตาม หรือแม้จะเป็นอาการเอากันพลาต้นฉบับเนี่ยมาเพิ่มรายละเอียดให้มากขึ้นทำให้กันพลาตัวนั้นมีความสวยความงามมากขึ้นและมันดูเท่ขึ้นเยอะเลยเนาะแต่ราคาเนี่ยเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง ตัวของบริษัท Dragon Momoko เนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็ทำกันพลาออกมาค่อนข้างจะต่อเนื่องเลยแหละในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ เนาะดังนั้นเนี่ยบริษัทบันไดก็ไม่เอาไว้แน่นอนในปี สองพันสิบหก เนี่ยจึงได้ดำเนินการไปทางประเทศจีน ดังนั้นสินค้าทั้งหมดในไลน์ของโมโมโกะเองเนี่ยจึงถูกหยุดลงแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือทางด้านออนไลน์ก็จะถูกดึงสินค้าออกจากหน้าเว็บทั้งหมดด้วยเช่นกันทำให้สินค้าของโมโมโกะเนี่ยเรียกได้ว่าขาดตลาดไปเลยทีเดียวเนาะซึ่งมันก็เป็นโอกาสให้พ่อค้าเนี่ยเก็งกำไรอีกต่างหาก <laughs> สำหรับตัว Astray outframe D ตัวเนี้ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ นั่นก็คือช่วงปลายๆของการดำเนินการของบริษัทบันไดกับ Dragon Momoko เนาะ ตัวนี้ราคาจริงๆออกมาประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเอง ส่วนบันไดที่เพิ่งออกมาปีนี้คือปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สำหรับตัวนี้ที่ผมจะเอามารีวิวเนี่ยผมซื้อมาราคาเป็นแรงมากเลย เพราะผมซื้อมาไม่นานเอง อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาท มันแพงกว่าของแท้อีกเนาะ เออ ดูที่ซื้อมามันจะคุ้มหรือเปล่า เรามาดูกันครับอ่ะแล้วก็มาดูเรื่องของชื่อของกันพลาตัวนี้ก่อนเนาะ กันดั้มตัวนี้ว่าทำไมถึงเป็น Astray outframe D กันดั้มตัวนี้อยู่ในภาคของ Mobile Suit Gundam Seed Astray Destiny ซึ่ง Pilot ที่มีหน้าที่ขับ เขาก็เป็นนักข่าวครับ ชื่อว่า Jess Rubble แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยก่อนที่จะเป็น Outframe D มันก็เป็น Outframe ธรรมดาก่อนเนี่ยครับ คือรหัสก็คือว่า ZGMF-X หนึ่งสอง ใช่แล้วครับ มันก็เป็นกันดั้มของซาฟนั่นเองเนาะโดยพัฒนามาจาก ZGMF หนึ่งสอง เอ testament gundam เหตุที่เป็น Outframe ผมคิดว่าเนื่องจากการลดสเปคของเกราะข้างนอกครับ เพื่อให้มีความเบาความคล่องตัวเนาะ ลดมาเป็นตัวของ Foaming Metal Armor เพื่อความคล่องตัวของสายข่าวไม่เน้นการต่อสู้ แต่สาเหตุที่เปลี่ยนมาเป็น Outframe D เนื่องจากว่า ตัว Astray ตัวนี้ดันไปแพ้ตัวของ Quantum Computer Virus Transmission System ของ Testament เอาตัวระบบนี้จะทำให้ตัว Testament สามารถพรางตัวหายไปจากมอนิเตอร์ของคู่ต่อสู้ได้เลยนี่ดังนั้นโลกิลโลกิลก็คือคนขับของ Astray Red Flame นะครับ จึงได้มีทำการดัดแปลงในส่วนของ ด้านหัวของ Astray Outframe ให้ Jess Rubble สามารถขึ้นไปขับ แล้วก็สามารถขึ้นไปบังคับแบบส่อง Testament แบบ manual ได้ด้วย ส่วนห้อง cockpit เดิมเนี่ยก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของไคเมดิแกนรับหน้าที่ไปขับนะครับ ดังนั้นตัว D ใน outframe D เนี่ยก็คือย่อมาจากตัวคำว่า Dual หรือมันสามารถขับได้ สอง คนนั่นเอง นี่ โอเค เรื่องของตัวของ Astray outframe D เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆเลยเป็น ตัวของมังงะ ใครสนใจก็ไปอ่านต่อได้นะครับ อ่ะได้เวลาหยิบจับขยับกันพลาแล้วดูซิว่ากันพลาตัวนี้มีข้อดีข้อเสียลูกเล่นหรืออะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาดูครับ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy yeah. I'm going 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 crazy.
เราก็มาหยิบจับเขย่ากันพาเลยครับตัวนี้ Astray outframe D เนาะ จริงตัวนี้ผมเองกะว่าจะพ่นเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาทำรีวิวแต่ว่าตอนนี้อย่างประเทศไทยเนี่ยก็คือเขาหน้าฝนละถ้าจะต้องรอให้พ่นเคลียร์เสร็จเนี่ยน่าจะไม่เสร็จแน่เลยคลิปนี้เนาะ นั่นแหละผมก็เลยเอามาจัดท่าก่อน ก็เลยเจอ บทลงโทษไป <laughs> ตรงที่ว่านี่ระวังด้วยนะสำหรับคนที่ ไม่พ่นเคลียร์เนาะไม่ชอบพ่นเคลียร์แล้วชอบจัดท่าเล่นไปมาก่อนเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันก็จะเกิดเหตุการณ์นี้ก็คือตรงเนี้ยครับ จะเห็นไหมฮะส่วนของ ดีแคลน้ำ เนี่ยครับ มันขาด เพราะว่าตัวของกระโปรงส่วนของกระโปรงของ Astray เนี่ยของ outframe D เนี่ย มันแข็งมากของโมโมโกะเนาะคือโมโมโกะเนี่ยบอกเลยว่าพลาสติกมันมันดีเลยแหละเวลาจับเวลาแบบขยับหรือว่าแบบ บิดเนี่ย มันแข็งเลยล่ะมันคมด้วยเนาะ มันไม่แบบไม่กองแก๊งอ่ะผมว่ามันแจ๋วเลยแต่ทีเนี้ยปัญหาผมก็คือว่าอ่ะ ตัว ดีแคลน้ำเนี่ยมันมันขาดแล้วผมทำยังไงข้อดีของโมจีนเนี่ย ส่วนใหญ่เลยเนาะก็คือตัวของ Water Decal เนี่ยเขามีค่อนข้างจะเยอะครับและยิ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าเขาให้มา เยอะเลยแหละเนี่ยอ่ะ อย่างชุดเนี้ยครับมันเป็นสีดำใช่ไหม จะเห็นว่าตรงนี้มันเป็นสีดำนะครับ ถ้าตัวนี้ผมขาดเนี่ยผมเปลี่ยนใหม่ได้เลยแต่มันจะเป็นอีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดของสีน้ำเงิน เนี่ยเห็นไหมฮะ คือชุดที่หายเนี่ยคือชุดสีดำหมดเลย ตรงนี้ก็จะเป็นชุดสีน้ำเงิน ดังนั้นนะเราสามารถเลือกได้เนาะและตัวโลโก้หรือตัวของเอ่อ ที่เขียนว่า เอ็กซ์ หนึ่งสอง ดี เนี่ย รหัสของตัวเครื่องเนี่ย มันมีให้เลือกเยอะมากเลย คุณจะเอาสีน้ำเงินก็ได้หรือสีแดงสีดำก็ได้เนาะ นอกจากนี้ก็จะมีส่วนที่เป็นเนี่ยครับสีส้มด้วยอะ สีส้มก็ได้สีดำสีน้ำเงินมีให้เลือกเยอะแยะมากเลย คือ ปกติตามคู่มือที่ให้มาเนี่ยมันมีประมาณห้าสิบจุดมั้งมันก็ไม่เยอะนะ คือมันจะมีเลขประมาณหนึ่งถึงห้าสิบนี่แหละ มันจะมีส่วนที่แบบไม่ระบุเลขมาซึ่ง แล้วแต่เราเนาะเราจะติดไว้ตรงไหนก็ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งเนาะ ตัวฟอยล์สติ๊กเกอร์ก็มีนะครับเนี่ยไม่ได้เป็นฟอยล์ที่แบบ แววแววใสๆไม่ใช่สิไม่ใสก็เรียกอะไรอะ แวววาวน่ะเออเหมือนทั่วไปมันจะออกด้านๆหน่อยดังนั้นเวลาติดเนี่ยผมว่ามันก็สวยนะ อย่างเช่นเนี่ยครับ จุดที่เป็นส่วนของขาเนี่ยมันจะเป็น ฟอยล์หมดเลยเนี่ยครับ ปึ๊บ ตรงนี้ตรงนี้ที่เป็น ลายดำๆเนี่ยคือเป็นฟอยล์หมดเลย มันไม่ได้มาสะท้อนแสงแบบดูหลอกเนาะมันจะเป็นออกสีด้านๆหน่อย นะครับ มันก็สวยครับดูแล้วมันก็ บางทีเนี่ยมันเหมือนกับ decal น้ำเลยเนาะเออแต่มันเป็นฟอยล์สติกเกอร์นี่ตรงนี้ ผมก็ติดเพิ่มเอา ตรงนี้ก็ติดเพิ่มเอาคือมันไม่มีในในคู่มือเนาะ เราก็ติดเองเพราะว่าส่วนใหญ่โมจีนเนี่ยคู่มือจะให้มา ไม่ได้เยอะเหมือนกับ ตัวของบันไดแล้วก็ไม่ได้ครบ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราอ่านบางทีก็ต้องคิดเอาเองบ้าง <laughs> ว่าอะไรมันอยู่ตรงไหนเนาะเออ ทีนี้เนี่ย เรามาพูดถึงตัวของ outframe D ตัวนี้กันดีกว่าว่า ข้อดีของมันเนี่ยคืออะไรเนาะ ข้อดีเนี่ยบอกเลยว่า สำหรับสายต่อดิบที่ แค่ตัดเส้นแล้วก็พ่นเคลียร์เนี่ยผมบอกเลยว่า มันแจ๋วเลยตรงที่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยครับ ตัวร่องต่างๆที่เขาทำ detail มาให้แล้วเนี่ย มันลึกแล้วก็ชัดมาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตัดเส้นแล้วทำความสะอาดดีๆเนี่ย มันก็จะชัดมากแล้วก็มันจะคมสวยเลยเนาะเราซื้อมาแค่ตัดเส้นอย่างเดียว ไม่ต้อง ย้ำลายหรือไม่ต้องเดินลายเพิ่ม มันก็ให้ความสวยของของของตัวกันพลาที่แบบ สวยมากอยู่แล้วเนาะ ยิ่งของโมโมโกะเนี่ยผมบอกเลยว่ารายละเอียดดีมากเลยเนาะ อันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ว่าเรามาดูเรื่องของข้อเสียกันบ้างเนาะ คือข้อเสียเนี่ย เรื่องของการหลุด เรื่องของการหลุดหัวร้อนขยับร่วงเนี่ยก็มีเท่าที่ผมดูมีแค่จุดเดียวครับก็คือตัวคลิปเนี่ยครับ ตัวคลิปที่อยู่ฝั่งด้านหลังของ ตัวของ outframe D เนี่ยครับ คือมันหลุดง่ายมากเลยทุกครั้งที่ผมโพสท่าเนี่ยมันก็จะหลุดเลย เนาะแต่ว่ามันก็สามารถกาวได้ครับเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับจุดขยับใดๆของตัวกันพลาตัวนี้เลยดังนั้นน่ะผมเองตั้งใจว่ากาวอยู่แล้วตัวนี้นิดหน่อยมันนิดเดียว ทั้งตัวเนี่ยมีแค่จุดนั้นจุดเดียวครับแล้วก็อ่ะ ตัวของอาวุธนี่ อันนี้มันคล้องเฉยๆเนาะ เออแต่ผมก็ถือไม่ได้ถือว่ามีนัยสำคัญอะไรในการหลุดเพราะว่าเวลาจริงๆแล้วก็ดึงออกมาธรรมดา คล้อง ตัวของอ่า backpack ที่เป็นมือกลเนี่ยครับ มันอาจจะจับได้ไม่ถนัดหรือไม่แน่นเท่าที่ควรแต่ถามว่ามันอยู่ทรงไหมเวลาเราจัดท่าก็อยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันดูแล้วไม่มั่นคงเท่านั้นเองเนี่ยครับ ตัวมือครับ ตัวมือตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวของแท้ของบันไดหรือของยังไงก็ตาม มันก็จะมีปัญหาทุกตัวครับ ก็คือเป็นมือประเภทที่ มันเป็นข้อต่อที่มันสามารถขยับ ได้ทุกนิ้วครับ อึ๊บเห็นไหมเนาะแบบหนึ่ง ชึบ อ่ะไม่เห็น อึ๊บอ่ะเนี่ยครับ เนี่ยตัวแบบเนี้ย คือมันขยับได้ทุกนิ้วมันเหมือนจะดีเนาะ แต่ข้อเสียของมันก็คือว่ามันอ่อนนะครับ เวลาเราจับขยับเนี่ยบางทีมันต้องใช้สมาธิดีๆในการจัด ตัวง่ามนิ้วต่างๆ บางทีมันวางเรียงไม่เท่ากันมันก็ไม่สวยเนาะ หรือว่าเวลาจับอาวุธแล้วมันนิ้วมันเป็นระเบียบก็ไม่สวย และที่สำคัญก็คือ มันอ่อนมากครับ คำว่าอ่อนเนี่ยก็คือมันไม่มีแต่มันไม่มีนัยยะในการจับอาวุธเนาะ เพราะว่ามันมีแง่ง ในการเนี่ยครับแป๊บหนึ่งนะ นี่เวลาเราจะจับอาวุธปุ๊บ นี่มันมีแง่งอยู่ละ ไม่ได้มีปัญหาเลยเนาะมัน อยู่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยู่นะอยู่จับแต่นิ้วพวกนี้มันจะต้องจัดเรียงระบบใหม่เนาะเวลาเรา เราจะโพสท่าต่างๆมันจะไม่สวยที่สำคัญคือตรงนี้ครับตัวข้อมือ อันนี้คืออ่อนจริงๆอ่อนมากเลย มันหลุดง่ายมากอ่ะเดี๋ยวผมดูให้ดูให้ดูตรงนี้ปึ๊บ ดูนะ ถ้าเราง้างไปข้างหลังเนี่ยหลุดแล้วครับ แต่ถามว่ามือตัวอื่นเนี่ยมีอีกไหมเนาะมีเขาให้มาเยอะเลย ก็จะมี ปึ๊บ มือแบ เนาะ มือกำอันนี้เบสิกอยู่แล้ว แล้วก็ที่ให้มาเพิ่มเติมก็คือเป็นพวก อ่ะอันนี้กำ อ่ะเป็นพวกจับดาบหรือจับปืน นี่ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อืม นี่เนาะนี่จับปืน แล้ว อ่าอันนี้จับดาบทุกที จับดาบกับจับมีดแล้วนี่ก็จะจับปืน เนี่ยครับ จับปืนก็จะมีนิ้วเหนียวไกลหน่อยจริงๆมันก็สวยนะ <laughs> แต่แต่พอใช้งานจริงๆอ่ะ มันไม่ได้อ่ะคือ ตัวของอุ้งมือเนี่ย มันไม่ได้เข้ากับด้ามดาบด้ามปืนหรืออุปกรณ์ที่เขาจะมาจับเลยดังนั้นอ่ะความคงทนหรือความมั่นคงอาวุธไม่มี สรุปว่ามันสู้ไอ้เจ้านิ้วง่อยๆอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่ามันมีแง่งแล้วมันสามารถขยับจับตามรูปของอุปกรณ์ที่เรามาจับได้อย่างดีเลยครับ เพียงแต่ว่าข้อเสียมันแค่ตรงนี้จุดเดียวจริงๆ คือทั้งหมดทั้งตัวเนี่ยผมมองได้แค่ว่าจุดนี้แหละคือข้อเสียของโมโมโกะตัวนี้เนาะ มันอ่อนมากเลย แต่ถามว่ามันอยู่ไหมเวลาจะถ้ามันอยู่นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องใจเย็นกับมันหน่อยเท่านั้นเองเนาะ <laughs> โมจีนเนี่ยมีชื่อในเรื่องของการประกอบที่ว่ามันต้อง up skill level จากบันไดไปเยอะครับ สำหรับผมเนาะโมโมโกะตัวนี้ผมให้เป็นเลเวลหนึ่งของโมจีนเลยละกันเพราะว่า มัน มันยากกว่าบันได แต่มันง่ายกว่าของค่ายอื่นเนาะ เพราะว่าจุดประกบต่างๆเนี่ยของตัวกันพลาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ประกบกันง่ายครับไม่ต้องแบบออกแรงมากนักเนาะกรณีที่ประกบอย่างเงี้ยครับนี่จะประกบที่เป็น สองชิ้นเนาะมาประกบหรือประกอบเข้ากับโครงในส่วนที่ยากที่สุดก็คือส่วนที่เป็นเดือยเท่านั้นเอง บางคนจะได้ยินว่าใช้วิธีคว้านกับเหลาเออเป็นยังไงเนาะ บางเดือยที่มันมันใหญ่ แล้วก็เหลาเอาให้มันเล็กแล้วมันจะได้เข้า เข้าเบ้าง่ายขึ้นเนาะส่วนเดือยที่มันเล็กถ้าเราเหลาเนี่ยเดี๋ยวมันจะหักเราก็ใช้วิธีคว้านตัวของเบ้าเอาแต่สำหรับตัวนี้ผมบอกเลยว่า ไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมสามารถประกอบ โดยที่ว่าไม่ต้องคว้านไม่ต้องเหลาเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีหลายจุดที่ มัน แน่นเออใช้คำว่าแน่นดีกว่าไม่ใช่ว่าใส่ไม่เข้าแต่ใส่เข้าแล้วกลัวที่ว่าใส่แล้วมันจะขยับไม่ได้เพราะมันแน่น เนี่ยครับผมใช้ตัวนี้ครับ มันคืออะไรมันก็คือ น้ำมันธรรมดานี่แหละตัวนี้เป็น Sharp Protection Oil ก็คือเป็นน้ำมัน เอ่อเขาเรียกอะไรน้ำมันทาครีมนั่นแหละนะน้ำมันรักษาความคมของครีมนะครับเนี่ยครับ ที่หลังจากที่เราใช้ครีมแล้วทุกครั้งเราก็เอาน้ำมันตัวนี้ทาเนาะกันสนิม วิธีใช้ผมก็คือเอาพู่กันนะครับ ของน้ำมัน ป้ายตรงที่เป็นเดือยหรือส่วนที่หยอดส่วนที่เป็นเบ้านั้นเองรอสักพักหนึ่งแล้วก็ กด เดือยเข้าไป มันจะทำให้การเข้าของเดือยนี่ง่ายขึ้น การฝืนหรือทำให้พลาสติกมีความเค้นก็น้อยลง จุดขยับตัวนี้ ก็ไม่ต่างกับกันพลาทั่วไปเลยเนาะ คือ ลักษณะของเขาเนี่ยออกแบบมาดีเลยดังนั้นการขยับเนี่ยไม่มีปัญหา เรื่องหมุนต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหาการหลุดก็ไม่มีปัญหาเนาะ แขนอ่ะเกาะขยับได้ อ่ะเนี่ยผมเข้ามาใกล้นิดนึง อืมเกาะขยับได้มีเป็นชั้นด้วยนี่ปุ๊บ แขนฟึบ ปั๊บ ปั๊บ นี่ เนาะนี่เอาให้ดูกันชัดๆเลยครับ ส่วนที่แน่นที่สุดของตัวนี้ก็คือ outframe D ก็คือส่วนของเอวเนี่ยครับ มันเป็นส่วนที่ผมไม่ได้หยอดน้ำมัน มันเป็นส่วนที่ส่วนแรกที่ผมประกอบเลยตอนนั้นยังไม่มั่นใจว่าจะหยอดหรือไม่หยอดดังนั้นพอหยอดเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ใช่สิดังนั้นพอประกอบเข้าไปเนี่ยมันหยอดทีหลังมันเข้ายากมันเข้าน้อยครับ เนี่ยครับมันก็จะทำให้การก้มยากนี่ถ้าเราฝืนใช่ไหมครับมันก็จะหลุดนี่ แต่ถามว่าก้มได้ไหมเนี่ยครับมันก็ก้มอ่าให้ดูก้มกัน เอาไงดีเอาแขนออกมาหน่อยฟึบ นี่ เห็นไหมฮะนี่คือตัวส่วนของเป็นส่วนของเอวเนาะ เป็น lower body นี่ upper body ก็เป็นตรงนี้ถามว่าก้มได้ไหมก้มได้ประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเอากลับเอากลับได้ไหมเอากลับได้ แต่ต้องออกแรงนิดนึงแป๊บนึงนะขอใส่คืนก่อน ถ้าเราไม่หยอดน้ำมัน มันก็จะมีเสียงแบบนี้ อุ้ยหลุดเลย อุ๊บอุ๊บนี่อ่ะมันจะมีเสียงนี้ โอ้แข็งพอสมควรเนาะ <laughs> เดี๋ยวใส่หมวกกัน อ่ะมาแล้ว จริงๆหมวกไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดง่ายขนาดนั้นนะพอดีมือผมไปดันส่วนที่เป็น ส่วนที่เป็นแหลมๆเนี่ยแรงไปหน่อยมันเลยหลุดเนาะ เออความจริงปกติแหละ แล้วก็อ่ะ กระโปรงฟึบ ฟึบขยับได้ทุกจุด เลื่อนขึ้นลงขึ้นลงได้นิดหน่อยนี่ ขยับขึ้นลงได้นิดหน่อยเนาะ ด้านข้างขยับได้ เห็นไหมเนาะอ่า ฟึบ กระโปรงข้างหลังกระโปรงข้างหลังเนี่ยอาจจะหลวมหน่อยเนาะ เออถามว่าอยู่ไม่อยู่เพียงแต่ว่ามัน เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยครับ คือถ้าใครต้องการโพสท่าที่แบบว่ากระโปรงค้างไว้เนี่ยอาจจะต้องกดเข้าไปหน่อยเนาะ นี่ เออ อยู่ไหม ฟึบ อืม ก็อยู่เนาะเออ ขา นี่ หักขา มีตรงไหนบ้างที่ขยับได้ หักเลย ฟึบ นี่เห็นไหม ฟึบ เท้า ฟับ อืม ดังนั้นการโพสท่าเนี่ย ไม่มีปัญหาเลยเรื่องขา เนาะ สวยเลยแหละ และนอกจากนั้นก็จะมี อ่าเขาเรียกอะไร ผมเรียกไม่ถูกข้างในเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ็ม จี รุ่นใหม่ทั่วไปนะครับ ที่มันเป็น ระบบที่สามารถเลื่อน ตัวของเดือยของต้นขาเนี่ยได้เนาะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงมา ประโยชน์เพื่อว่ากรณีว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรายกขาเนาะ ถ้าเป็นตำแหน่งปกติเนี่ยมันยกขานี้ เห็นไหมฮะ มันติดส่วนที่เป็นกระโปรงแล้วกระโปรงเนี่ยยกได้ไม่สุดละ แค่นี้มันติดตัวอื่นแล้วแหละ เราก็ เนี่ยเห็นไหมฮะ ข้างล่างมันจะเป็นรูอยู่ เราก็เลื่อนลงมาอีกปุ๊บ เนี่ยครับ ท่านสังเกตดูเห็นไหมฮะ มันจะมี สองข้างใช่ไหมครับ มันจะมีด้านนี้เป็นรูอยู่ ด้านขวาเป็นรู แต่ด้านซ้ายเนี่ยเป็นอ่าเป็นเดือยโผล่ขึ้นมา เพราะว่าผมเลื่อนเดือยตรงต้นขาลงมา มันจะเห็นตรงนี้เนาะ ประโยชน์ก็คือว่าพอมันเลื่อนลงมาใช่ไหมครับ ขามันก็จะขึ้นได้เยอะกว่าเดิม อีก เนี่ยครับ เวลาโพสท่าเนี่ยไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังเนี่ย องศาในการขยับขามันจะกว้างขึ้น เนี่ยครับ เอ เดี๋ยวผม ขัดใจใส่มือหน่อยดีกว่า อืม อ่ะเอาอย่างนี้หยาบๆเนาะ จุดขยับถือว่าดีเลยครับ แล้วก็ความแน่น คือไม่ง่อยอ่ะ เอาให้เราไม่พูดถึงข้อมือนะ อันนั้นเราเอาละเอาเข้าใจแล้วกัน ส่วน backpack ตัวหลังเนี่ย เอ๊ะ มันก็ มันก็มีอะไรให้เล่นเยอะครับ นี่ครับ อย่าง มือกลเนี่ยครับ นี่ สามารถยืดออกมาได้เนาะ แล้วก็ขยับได้ด้วย นี่ ขยับบิดมาข้างหน้าได้ด้วย นี่ครับ จะขึ้นไปข้างหน้า ข้างบนข้างล่าง หรือบิด ส่วนนี้เป็นมือนี้ก็ได้ นี่มันบิดได้หมดเลย นี่ครับ เนาะ ฟึบ นี่ ทำได้หมดเลย แล้วเวลา เราขยับเนี่ย ตัวของ ท่อตรงนี้ไอพ่นเนี่ย มันก็บิดได้ครับ ทุกส่วนบิดได้เลย ใครอยากจะได้ท่า แบบไหนอะไรยังไงสามารถทำได้หมดนะครับ เนาะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนที่ของผมทำโพสต์เนี่ย ตัวของ backpack ตัวนี้ที่เป็นมือกลก็สามารถถอดมาใส่ในส่วนของตรงที่เป็นข้อศอกนี้ได้ นะครับ จุดเสียของ backpack ตัวนี้ก็คือมันเป็นเดือยที่แบบ เป็นบอลจอยอะครับ ดังนั้นมัน อาจจะ มีระยะเวลาการใช้งานไม่นานเท่าไหร่ <laughs> ดังนั้นถ้าโพสท่าแล้วก็ เอาไว้ท่านั้นเลยแล้วกันเนาะเออ อ่ะ วันนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอโพสท่าให้ก่อน วันนี้ดูท่ามันวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> แป๊บหนึ่งนะ จัดท่าแล้วก็เอาคร่าวๆก่อนเนาะ มันก็จะได้ประมาณเท่านี้ครับ เวลาเราใช้ตัวของ อาวุธ นี่แป๊บหนึ่งปุ๊บนี่ก็มานี่ครับ ก็คือตัวนี้มือกลจับปืนเนาะ มือกลจับกล้องเอออันนี้กล้องเนาะก็เป็นหุ่นนักข่าว <laughs> เนี่ยครับก็ได้ประมาณนี้เนาะ มันก็ดูแบบโอ้โหเข้มแข็งดูเท่ดูแบบ ให้เจ๋วไปอีกแบบเนาะ นี่ มานี้แล้วกันเนาะ ครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิว จุดขยับเนาะการต่อประกอบแล้วก็ การโพสท่าเนาะ ของ โมจีนคลิปแรกของช่อง komutsu gundam เนาะใน playlist gunpla in the booth ก็มีประมาณนี้แหละครับอ้อและที่อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปก็คือว่าตัวของ เอ่อ action base เนาะ action base ตัวนี้มันเขาจะให้มาสองแบบก็คือ ฟึบอีกทีนึง นี่ครับ ตัวที่เป็น เสียบตรงเขาเรียกอะไรอะเสียบส่วนที่เป็นสะโพกเนาะ ตรงนี้ ผมบอกเลยว่า ผมลองเสียบไปแล้วเสียบก็เสียบไม่เข้าเสียบยากมากเลยแล้วเวลาเราโมหรือเหลาหรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรขัดให้มันเข้าเนี่ย ปรากฏว่ามันมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ไม่ค่อยมั่นใจไม่ค่อยอยากจะแลก กับจุดนี้เท่าไหร่มันเสี่ยงไปนิดนึงเนาะกับการที่เราขึ้นเบสแล้วก็จะล้ม หลุดร่วงมาจากเบสครับดังนั้นผมเชื่อเลือกใช้ตัวนี้ครับ ตัวเสียบก้นนี่ตรงนี้ มันค่อนข้างจะมั่นคงแข็งแรงกว่าแล้วก็ตัวของปลายจุกของมันเนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถต่อกับฐานที่เป็น Action Base ปกติได้เลยเนาะไซส์มาตรฐานมากกว่าตัวเสียบข้างหลังดังนั้นนะผมจะเลือกตัวนี้มากกว่ามันก็เสียบเข้าเนาะเอ๊ะประมาณนี้ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้ ZGMF-X12D เป็น Astray outframe D ของค่าย Dragon Momoko นะ ตัวนี้เนี่ยผมว่าเหมาะสำหรับน่าจะถูกใจแหละสำหรับคนที่ชอบตัดเส้นเนาะต่อดิบตัดเส้นแล้วก็พ่นเคลียร์แค่นั้นพอ เพราะว่ารายละเอียดที่มาจากกล่องเนี่ยผมบอกเลยว่ามัน มันสวยงามอยู่แล้วเนาะแค่นี้พอละเดี๋ยวพ่นเคลียร์เสร็จตู้จบเลยเออ สำหรับคนที่ต้องการที่จะลองโมจีนเนี่ยค่ายโมโกะเนี่ยผม อาจจะแนะนำเลยนะ อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ที่สามารถหาได้ถึงแม้ว่ามันจะหายากสักหน่อยราคาแพงสักหน่อยเนี่ยแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็น เหมือนประสบการณ์ที่คุ้มค่าแหละที่ควรจะหามาลอง แต่สำหรับผมนะ stop motion เนี่ย เลิกคิดไปเลย <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างของบันไดเนาะมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นจริงมันไม่ลงเป๊ะ แล้วก็การทำ stop motion เนี่ยถ้ามันมีล็อกที่มันแบบ ต้องมีการฝืนต้องมีการกดหรือมีแบบต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่น คว้าเหลาหรือใช้น้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันไม่สะดวกแน่นอน ดังนั้นอะถ้าเป็นกันพลา in the booth นี่ stop motion คงไม่มีแน่นอนเนาะ <laughs> ยังไงเสียนี่คือคลิปแรกของโมจีนใน komutsu gundam ชอบไม่ชอบยังไง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืม subscribe สั่นกระดิ่ง ring bell on ผมด้วย แล้วคลิปหน้าจะมาเจอกันว่า ยังไงก็ต้องเป็นโมจีนแน่นอน ช่วงนี้โมจีนกำลังลองฝึกฝีมือดู อันนี้เลเวลหนึ่งนะ ดูว่าเลเวลสองคลิปหน้าจะเป็นยังไงสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ผมโตโร่คมสึ
Time to say goodbye you to your love again.
สวัสดีครับ
Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize.